ก โอ้ย โอ้ย ตัวเมื่อยไปหมดแล้ว เสื้อที่ซักไว้ โว้ ตากก่อน วันนี้อากาศน่าจะหนาวนะเนี่ย ขอกางเกงหน่อยละกัน นี่ เดี๋ยววันนี้จะไป shopping ซื้อเสื้อผ้าซะหน่อย เพราะเสื้อผ้าช่วงนี้ไม่ค่อยมี อุ้ย แต่ก่อนอื่นเปิดไฟก่อนนะ เดี๋ยวมองไม่เห็น วันนี้จะไม่อาบน้ำนะ เพราะว่าวันนี้อากาศหนาวมาก อุ้ยวันนี้ต้องรีบไปก่อนแล้ว โทรศัพท์ ลืมไปเราไม่มีโทรศัพท์นี่นา เดี๋ยวค่อยไป shopping แต่ ไปเอากระเป๋าเงินก่อน เอ๊ะ กระเป๋าเงิน นี่ไง เดี๋ยวเราค่อยสแกนผ่านนาฬิกาก็ได้ วิ ของลดราคา ถึงแล้วเย้ ลิฟต์กำลังปิดครับ นี่ไงร้านโทรศัพท์ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ยินดีให้บริการครับ โอ้ เฮ้ยฉันชอบสีดำมาก ว้าว เอาเครื่องนี้ดีกว่า อุ๊ยนี่ไง ใช่ตะกร้าไหมเนี่ย เอากล้องวงจรปิดไปด้วย แค่นี้ก็พอแล้ว เอาทั้งหมดนี้ค่ะ ทั้งหมด ครับ ทั้งหมด 13,500 บาทครับ โอเคค่ะ สแกนเป็นนาฬิกาได้ไหมคะได้ครับติด ขอบคุณครับ ได้ของใหม่มาแล้ว ฝั่งนู้นมีอะไรบ้างอู้ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า โอ้สีเสร็จแล้ว อุ้ยแพมเพิร์สเด็ก <laughs> เกมนี้ก็สมจริงอยู่นะเพื่อนๆ โอ้ ยินดีต้อนรับค่ะ ว้าว ร้านขายหมวกเหรอ แต่ไม่เอา ขอบัตรหน่อยนะคะ อีอี ไปเลย น้องอีจำได้ว่าชั้นนี้แหละมันต้องมีร้านขายเสื้อผ้า นี่ไง ยินดีต้อนรับค่ะ ว้าว อยากได้สีฟ้าจัง ขอดูเสื้อผ้าหน่อยละกัน อยากได้รองเท้าอ่ะ เอาเสื้อตัวนี้ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ โอ้กุญแจเหรอ เอาไปเป็นกุญแจบ้าน อุ๊ย แต่กุญแจบ้านเรามีแล้ว เอาตัวนี้กับตัวนี้ เผื่อไปงานพรอม พอละ ถุงตรงนี้ค่ะ อ๋อ ทั้งหมด 3,000 บาทพอดีค่ะ ติด ขอบคุณค่ะ แต่บัตรนั้นเหมือนร้านเจ๊แต้มเลยแฮะ เขาพูดอะไรนะ ไปดูชั้นสุดท้ายดีกว่า โอ้โห อยากได้จังสุ่มดีกว่า ได้โดนัทมาเหรอ ว้าว วิร้านเครื่องสำอางนี่นา ยินดีต้อนรับค่ะ โอ้โห ลองหน่อยละกัน อุ๊ย ปากนี่แดงไปหน่อยอ่ะ ไม่พอแล้วอ่ะ เรียกเพื่อนมาช่วยดีกว่า ฮัลโหลแก ว่าไงจ๊ะ มาช่วยถือของหน่อย เรื่องแค่นี้เนี่ยนะ มาหน่อย โถเอ้ยนึกว่าให้มาช็อปด้วย มา ไว้วันนี้ในที่สุดอะฉันก็ได้ช็อปเยอะสักทีอะแก ก็เลยมาปลดปล่อยซะหน่อย อ๋อ ฉันเข้าใจจ้า อยากได้แปรงแบบนี้อ่ะ brush on เฮ้ยมันคืออะไร อ๋อ มันที่ถูหน้านี่เอง แบบนี้แหละ ของแบบนี้แหละ พรีเมียมสุด ดูลิปก่อน โอเค เอาอันนี้แหละ อันนี้ก็โอเคนะ อันนี้ด้วย จ่ายตังกัน เพราะฉันขอเซตอีกเซตหนึ่ง โอเค ทั้งหมด 2,560 บาทค่ะ ตีตี การคำนวณถูกต้องค่ะ ขอบคุณที่มาช่วยฉันนะ บ๊ายบาย โอ๊ย หนักจัง ปิดประตูก่อน ของใหม่ๆก็ต้องมาไว้ตรงนี้อยู่แล้ว วิว โอ้ ของใหม่ล่าสุดก็คือน้องโดนัทนั่นเอง เดี๋ยวจัดบ้านก่อนนะเพื่อนๆ อึ๊บ อึ๊บ โอเค กระเป๋า ใบใหม่มาแล้วจ้า กล้องวงจรปิดเอาติดไว้ตรงไหนดี ตรงนี้เลย ใบแรกผ่านไป ใบต่อไปก็มา วิฮี รองเท้าก็เอาไปไว้ที่ตู้รองเท้านะ โอ้ ฉันมาเฮ้อได้ไงนี่ก็ฉันเป็นคนซื้อเองนี่นา เครื่องแต่งหน้าไปไว้ตรงนั้นดีกว่า ตรงนี้ ฮึบ โอ้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปของน้องยูอีนะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้น้องยูอีนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ